สวัสดีค่ะ พบกับช่องใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ยุ้ยจะมาชวนทำน้ำปูนใสเอาไว้ทำขนมกันนะคะทำเอาไว้โหลใหญ่ สามารถเก็บเอาไว้ไว้ทำขนมตอนไหนก็ได้ดูส่วนผสมแล้ววิธีทำกันได้เลยค่ะ
เรามาดู
บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ โหลแก้วหรือโหลพลาสติกค่ะ ปูนแดงหรือปูนกินหมาก สามารถหาซื้อได้ที่ตลาดสด บอกแม่ค้าว่าซื้อปูนแดงเอาไปทำขนมค่ะ ปูนแดงจะมีสองอย่างแบบกินหมากกับแบบทำขนมนะคะ น้ำเปล่าเราใช้สองลิตรนะคะ เทน้ำลงไปค่ะ ใส่ปูนแดง ครึ่งช้อนแกงหรือช้อนกินข้าวค่ะ คนปูนแดงให้ละลายหลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ให้น้ำปูนตกตะกอนนะคะ เราจะใช้น้ำใสๆเท่านั้นค่ะ ส่วนตรงที่เป็นตะกอนข้างล่างเราไม่ใช้นะคะ โหลหนึ่งเราสามารถใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็พอค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนปูนใหม่เสร็จแล้วค่ะ น้ำปูนใสของเราทำง่ายใช่ไหมล่ะ ลองมาทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย